ครับผมกันเรสซิ่งนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆสมาชิกทุกท่าน มาดูยอดขายของรถ Isuzu D-Max 9 เดือนแรกนะครับ ต้องบอกว่าค่อนข้างจะขายได้เยอะมากๆ ขอบคุณที่มาด้วยสำหรับเว็บไซต์ car250.com เดี๋ยวทางกันเรสซิ่งจะฝากลิงก์ไว้ทางด้านล่าง ให้เพื่อนๆสมาชิกได้เข้าไปอ่านเพิ่มเติม ก็คือทางด้านวันนี้นะครับ จะพามาดูยอดขายของทางด้าน Isuzu All New D-Max ตั้งแต่เปิดตัวมานะครับ จนถึงปัจจุบันเนี่ย ยอดขายต้องบอกว่าค่อนข้างจะขายได้เยอะมากๆนะครับ และมีท่าทีว่าจะสร้างประวัติศาสตร์ ยอดขายสูงสุดนะฮะในปีนี้สำหรับยอดขาย 9 เดือนแรกนะครับ เขามียอดขายรวมอยู่ที่ 122,865 คันสำหรับนี้คือยอดขาย 9 เดือนนะครับ หมายความว่าตั้งแต่เปิดตัวมาจนถึงปัจจุบันนี้นับเลยก็คือทางด้านของเดือน 11 นะฮะเพราะว่าทางด้านของ D-Max เนี่ยเขาเปิดตัวนะครับ เปิดตัวจริงๆ คือเดือนตุลาคมปี 62 แต่ว่าในช่วงของเดือนที่เปิดตัวยอดขายอาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ ก็ไล่เรียงมาจนถึงปัจจุบันนี้คือปี 63สำหรับยอดขายระดับ 120,000 คันใน 9 เดือน อันนี้เราต้องแบบโอ้แอบคิดลึกๆแล้วนะฮะว่าทางด้านของ D-Max เนี่ยจะเป็นไปได้ไหม ว่ายอดขายเขาจะถึงแบบ150,000เลยนะครับก็อาจจะเป็นไปได้นะ แต่ว่าของปีนี้นะครับก็คือต้องนับตั้งแต่มกราคมนะครับจนถึงธันวา แต่ว่ายอดขายก็ทำได้ดีแล้วล่ะ อันนี้คือนับตั้งแต่ 9 เดือนแรกนะครับ ตั้งแต่เปิดตัวมาทีนี้ทางผมจะพามาดูนะครับพาเพื่อนๆไล่เรียงกลับไปดูสักนิดหนึ่งว่าทาง Isuzu D-Max เนี่ยตั้งแต่เปิดตัวมานะครับเขาเจออะไรมั่งเพราะว่าปีนี้ไม่ใช่ปีที่ดีนะฮะต้องบอกว่าอย่างนั้นไม่ใช่ปีที่ดีของวงการรถยนต์นะครับหรือว่าแม้แต่ธุรกิจทุกอย่างนะครับคือปีนี้เป็นปีของโควิด D-Max ผ่านอะไรมามั่งเดี๋ยวพาไปดูทีละเดือนเลยแล้วกันนะครับ เริ่มต้นจากทางด้านของเดือนแรกนะครับก็คือเดือน 11 นะฮะพย62 ยอดขายของ D-Max อยู่ที่ 12,733 คันนะครับสำหรับการเปิดตัวเดือนแรกๆนะครับอยู่ที่ระดับ 12,000 คันนี้ต้องบอกว่ายอดขายค่อนข้างจะเยอะมากๆนะครับแต่ว่าถ้าเปรียบเทียบกับคู่แข่งนะฮะต้องบอกว่าเปรียบเทียบกับคู่แข่งก็คือคู่แข่งตลอดกาลก็คือ Hilux Revo นะฮะทางด้านของ Isuzu D-Max ยังไม่ขึ้นมาเป็นผู้นำยังไม่เป็นเบอร์หนึ่งนะครับในตลาดกระบะในประเทศไทยแต่ว่ายอดขายระดับนี้ก็ถือว่าสูงมากๆนะครับทีนี้พามาดูเดือนต่อมาก็คือเดือนธันวาคม 62 คือเดือนที่มีงานจัดแสดงรถยนต์นะครับแล้วก็ถือว่าเป็นช่วงที่ขายดีมากๆของรถบ้านเรานะครับ D-Max มียอดขายที่ 5,900 กับอีก 9 คัน สำหรับเดือนธันวาคมเนี่ยคือช่วงที่ขายดีที่สุดของรถยนต์ช่วงหนึ่งนะฮะก็คือพูดง่ายๆว่าปีใหม่บ้านเรานะครับบ้านเราจะขายดีปีใหม่กับสงกรานต์ แต่ว่าช่วงปีใหม่นี้นะฮะของ Dmax ก็ยังไม่เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวพามาดูเริ่มต้นปีนะฮะ63 พอเข้าปี 63 ได้ทางด้านของ Isuzu Dmax เริ่มต้นจากมกราคมเลยนะครับยอดขาย Dmax อยู่ที่ 13,800 คัน ตั้งแต่มกราคมเป็นต้นมาเลยนะครับ Dmax ขึ้นมาเป็นกระบะเบอร์หนึ่งของตลาดประเทศไทยเลยนะครับตั้งแต่เดือนมกราคม คือทางด้านของ Dmax เนี่ยผมมองว่าอย่างนี้ ยอดขายที่เขาแบบค่อยๆโตๆขึ้นนะฮะอาจจะเกิดขึ้นจากว่าเรื่องการผลิตนะเนาะบางทีอาจจะส่งมอบไม่ทันอะไรประมาณนี้ยอดขายก็เลยมาโผล่63ซะเยอะนะครับ ทีนี้มาไล่เรียงในเดือนต่อมานะครับก็เป็นเดือนกุมภาพันธ์63ทางด้านของ Dmax มียอดขายก็ยังดีต่อเนื่องอยู่ที่ 12,952 คัน แต่ว่าทีนี้ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยภาวะเศรษฐกิจบ้านเราเนี่ยถือว่าไม่ค่อยดีอยู่แล้วนะครับอันนี้คือ Dmax ขายดีเพราะเขาเปิดตัวใหม่ แต่รุ่นอื่นๆในประเทศไทยเราถือว่าขายแทบไม่ค่อยได้เลยนะฮะก็มีบางรุ่นที่ขายได้และตอนนี้นะฮะกุมภาพันธ์เนี่ยเรายังไม่เผชิญกับ สิ่งที่เรียกว่า โควิดนะครับคือตลาดบ้านเราจะช็อกไปเลยนะฮะในเดือนต่อๆไป ทีนี้มาดูในเดือนมีนาคมนะครับมีนาคมเนี่ยยอดขายของ Dmax เริ่มดาวลงมา เหลืออยู่ที่ 11,994 คัน ซึ่งมีนาคมเนี่ยต้องบอกว่าปกติแล้วนะครับของทุกๆปีมีนาคมจะเป็นเดือนที่ขายรถดีที่สุดเดือนหนึ่งเพราะว่าเป็นช่วงก่อนสงกรานต์นะครับแล้วก็มีช่วงงานจัดแสดงรถยนต์ขนาดใหญ่คืองานมอเตอร์โชว์นะครับ สำหรับทางด้านของเดือนมีนาคมเนี่ยไม่มีมอเตอร์โชว์และก็ไม่มีสงกรานต์นะครับแล้วที่สำคัญเดือนมีนาคมเป็นเดือนที่เราเจอโควิดเป็นเดือนแรกๆนะครับ ยอดขายของ Dmax ช็อกแบบชนิดว่า ไปไหนไม่เป็นเลยนะครับในเดือนเมษายน พอมาดูทางด้านของยอดเดือนเมษายนเนี่ย ยอดเหลืออยู่แค่ 5,945 คันเท่านั้นนะครับ ต้องบอกว่าธุรกิจ แทบจะทุกอย่างนะครับในประเทศไทยเราเนี่ยหรือแม้แต่ทั่วโลกเลยนะฮะต้องช็อตไปแบบชนิดว่าแทบจะชะงักเลยนะฮะ สำหรับยอดขาย 5,000 กว่าคันของทางด้านของ Dmax นะครับต้องบอกว่าตอนนั้นนะทางการเรสซิ่งมองว่าก็น่าเป็นห่วงพอสมควรเพราะว่าทางด้านของ Dmax เป็นตัวที่เปิดใหม่นะครับ ยอดขายประมาณนี้โอ้โหต้องพูดตรงๆเนาะไปไม่รอดนะฮะผมมองว่าอย่างนั้นเลย แต่ที่ไหนได้นะครับ ยอดขายเขาเริ่มโตขึ้นนะครับในเดือนพฤษภาคมคือเริ่มแบบคลายล็อกดาวน์ขึ้นมามั่งยอดขายที่ 8,955 คัน แต่ก็ยังถือว่าก็ยังน่าเป็นห่วงนะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับ ต้องบอกว่าความใหม่ของเขาอ่ะเขาเป็น all new นะฮะเขาเป็น all new D-Max แล้วซึ่งแบบ ถ้ามองตามหน้าเสื่อควรจะมียอดขายที่ดีกว่านี้นะครับ อันนี้ดูท่าแบบอย่างที่อธิบายเมื่อเดือนเมษายนนะครับ ดูท่าจะไปไม่รอดนะครับ แต่ทีนี้ทางด้านของ D-Max ตอนนี้นะยอดขายก็ไม่ดีแล้วเขาเผชิญกับคู่แข่งตลอดกาลก็คือ Hilux Revo นะครับ ซึ่งเตรียมตัวจะเปิดหน้าใหม่ตอนนั้นข่าวประโคมเต็มที่ แต่ว่า D-Max นะครับพอมาถึงช่วงที่เขาคลายล็อกดาวน์เลย มาดูยอดกันยอดนี้ถือว่าน่าทึ่งเลยนะครับ ทางด้านของมิถุนายน 63 เนี่ย D-Max มียอดขายสูงถึงนะครับ 14,868 คัน ซึ่งทำให้นะครับทางด้านของแบรนด์ Isuzu เนี่ยผงาดขึ้นมาเป็นยอดขายเบอร์หนึ่งในตลาดรถบ้านเราเลยนะฮะในตลาดประเทศไทยอ่ะซึ่งเดิมที ยอดขายเบอร์หนึ่งต้องเป็นโตโยต้า แล้วโตโยต้าเนี่ยหมายความว่ารวมทุกยี่ห้อทุกรุ่นทุกรุ่นเลยนะฮะทุกรุ่นที่มีในยี่ห้อเนี่ย อีซูซุก็มีแค่นี้แหละฮะมี D-Max มี MU-X นะครับมีรถบรรทุกมั่งนิดๆหน่อยๆ แต่ว่ายอดขายระดับนี้นะครับ D-Max ดันให้ Isuzu ขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งนะฮะอันนี้คือรวมทุกรุ่นแล้วนะครับแล้ว Isuzu D-Max ก็ทำยอดขายประมาณเนี้ยถือว่าโอ้โหสุดๆนะฮะ อันนี้มาดูเดือนต่อมา เดือนต่อมาก็คือเดือนกรกฎาคม 63 นะครับ D-Max ก็ยังมียอดขายแรงไม่เลิก ยอดขายที่ 13,800 คันในเดือนกรกฎาคมนะครับอันนี้คือเดือนล่าสุดเดือนสุดท้ายแล้วนะครับแต่ว่ารออีกสักหน่อยนะจริงๆเดือนถัดไปนะครับเดือนสิงหาก็น่าจะมียอดขายออกมานะครับ ก็ต้องบอกว่า 9 เดือนที่ผ่านมาตั้งแต่เปิดตัวของ Isuzu D-Max นะครับยอดขายเนี่ย ไม่ขี้เหร่นะฮะก็ถือว่าดีอ่ะขายดีแบบมากๆนะถือว่าเป็นรถที่ขายดีที่สุดในประเทศไทยเราแล้วล่ะ รวมทุกรุ่นเลยนะครับ D-Max น่าจะเป็นเบอร์หนึ่ง แต่ทีนี้เรามาค่อยๆแจกแจงทางการเรสซิ่งได้ยิน เรียกว่าข่าวลือมาแล้วกันเนาะมีเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับกระซิบเข้ามาแต่วันนี้ไม่ยืนยันข่าวนะครับที่ทางของ Isuzu D-Max ขายดีขนาดนี้นะครับก็อาจจะเป็นเพราะว่าทางหน่วยงานต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นภาครัฐไม่ว่าจะเป็นเอกชน ก็มีการสั่งซื้อ D-Max เข้ามานะครับ คือต้องบอกอย่างนี้โควิดเนี่ย ทำให้ D-Max ขายไม่ดีนะครับและก็ทำให้ D-Max ขายดีมากๆในช่วงเวลาเดียวกันอธิบายง่ายๆก็คือ ปกติแล้วนะครับหน่วยงานราชการเนี่ยกับหน่วยงานรัฐเนี่ยเขามีตัวเลือกเยอะนะฮะไม่ว่าจะซื้อยี่ห้อไหนก็ได้หรือและที่แน่ๆนะฮะปกติแล้วเขาจะซื้อ Toyota กันนะครับแต่ว่าทีนี้ปีนี้ทางด้านของโควิดเนี่ยมาอยู่ในช่วงที่ Hilux Revo เปลี่ยนหน้าพอดี แล้ว Hilux Revo นะฮะเขาก็ ช็อตไปดื้อๆนะตอนนั้นคือโรงงาน ทุกแบรนด์เขาปิดกันหมดนะครับทางด้านของ Toyota Hilux Revo ผมคาดว่าน่าจะไม่มีสต็อกในการที่จะส่งมอบทันนะครับให้หน่วยงานต่างๆนั่นหมายความว่านะครับ เจ้าเดียวที่จะผลิตทันเลยก็คือ Isuzu D-Max นี่แหละครับ ก็เลยทำให้ Isuzu D-Max มียอดขายโตได้ขนาดนี้ แต่อันนี้คือข่าวลือนะครับต้องบอกว่านี่คือข่าวลือไม่ใช่ข่าวยืนยันใดๆทั้งสิ้นนะครับแต่ว่าก็คงไม่ใช่หน่วยงานราชการอย่างเดียวหรอกครับเพราะมองว่าทางด้านของ D-Max เนี่ย รูปร่างหน้าตาเขาสวยนะฮะต้องบอกว่าสวยจริงๆอ่ะนะฮะแล้วก็ คือไม่ถึงก็ดีที่สุดนะครับไม่ถึงก็ดีที่สุดในตลาดแล้วก็ตอนนี้ตลาดมีหลายๆรุ่นที่ดีกว่า D-Max อันนี้ต้องพูดตรงๆนะครับแต่ถ้าความเพียบพร้อม เป็น all new นะครับออปชั่นก็พอไปวัดไปวาได้นะฮะรูปร่างหน้าตาถือว่าสวยขี่แล้วก็ไม่ขี้เหร่กว่าใครโปรโมชั่นช่วงนี้ก็เริ่มมีแล้วนะครับแล้วตอนนี้รุ่นซอยรุ่นย่อยเพียบเลยนะครับสำหรับ D-Max ก็เลยทำให้ D-Max มียอดขายสูงได้ขนาดนี้นะครับ ยังไงขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกอย่างสูงนะครับสวัสดีครับ